วันนี้เราเอารถมาให้ ช่างตือออโต้เซลเซอร์วิสนะครับอยู่ที่ ดองกระเม็ดนะครับ ดูแลเรื่องรถยนต์นะฮะ นี่ก็เอา ลูกสาว น้องคำคูณนะครับนะมาให้ช่างเขาเช็คสภาพนะครับนี่ก็จะ ได้ไปต่างจังหวัดอีกแล้วนะครับนะน่าจะประมาณที่สองฮะ ผมจะลงไปที่จังหวัดตราด นะครับแล้วก็จะไป ส่งคุณแม่ยายนะครับไปที่จังหวัดตากด้วยก็เลยต้องเอารถมาให้ช่างตือออโต้เซลเซอร์วิสนี่ครับนี่ฮะ ช่างตือออโต้เซลเซอร์วิสนี่ฮะ รถยนต์ ซ่อมรถยนต์ ทุกชนิดมีรถเก๋ง รถกระบะหัวลากโฟล์คลิฟต์ เครื่องกลจากอ่าเครื่องกลหนักนะฮะ งานกลึงดัดแปลงซ่อมเชื่อมเจีย นะครับก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถยนต์ก็แวะมาที่ช่างตือออโต้เซลเซอร์วิสนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะอ่า เช็ค ระบบข้างในแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกครับนะผ้าเบรกเมื่อเมื่อสองเดือนที่แล้วผมจำได้ผมเอามา เปลี่ยน ผ้าเบรกหน้านะครับไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เหลือเบรกหลังผ้าเบรกหลังนะ สองข้างเลยนะครับถ้าเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนเป็นคู่นะคุณผู้ชม นะครับก็เลยเอามาให้ช่างตือเขา เปลี่ยนนะฮะ ก็อันนี้เสร็จแล้วก็เหลือข้างหลังนะฮะคุณผู้ชมเหลือข้างหลัง ก็จะ เก็บงานนะครับ สิ่งที่จะให้ทำวันนี้ก็คือ โช้คหลังนะคุณผู้ชมครับมันอ่อนไป ก็เลย ให้ ช่างเขาทำเกี่ยวกับโช้คด้วยนะครับเพราะว่ามันอ่อนยวบเกินไปก็เลยจะให้เขากลึงเพื่อจะใส่กับตัวปริงสปริงตัวนี้ฮะ นะฮะ ตัวสปริงตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ สปริง มันอ่อนไปฮะเดี๋ยวเราจะทำ เขาเรียกอะไรนะช่าง spacer อ่า spacer โช้คนี่ spacer โช้ค นะมันก็จะแข็งขึ้นอ่าทำให้เรารับน้ำหนักนะฮะ อ่าได้อีก หลายกิโลเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะ เก็บงานวันนี้ก็เราก็ก็จะให้ทำตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกด้วยแล้วก็ พอมาเปิดนะครับปรากฏว่ามันมีปัญหาอย่างนี้อีกครับคุณผู้ชม กันนี้ก็เนี่ยตัวค้ำโครงตัวนี้ นี่ฮะ ตัวนี้ ตัวค้ำโครงตัวนี้ปรากฏว่าหลวม หลวม เลย มันโยกนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันโยก ซึ่งอย่างเงี้ยช่างบอกว่าไม่ดีต้องถอดแล้วเปลี่ยน ก็จะให้ทำตัวนี้ด้วยนะครับนี่ นะครับก็จะ วันนี้ก็จะได้เก็บงานหลายตัวอยู่นะครับ วันนี้น่าจะไม่เสร็จนะครับ ต้องต้องรอพรุ่งนี้ ให้ช่างเขา เก็บงานให้เสร็จนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็ตัวโช้คเนี่ยตัวโช้ค โช้คตัวนี้นะครับ แล้วก็ผ้าเบรกนะครับ สามอย่างนะครับ ให้เขาเขาจัดการให้เสร็จ ก็ มาที่ช่างตือฮะ นะครับออโต้เซลเซอร์วิสนะครับ นี่ฮะ ก็ กำลัง เจียจานเบรกให้ผม อันนี้ เบอร์โทรคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะเบอร์โทรอยู่นี่ครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สี่ มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแอร์เป็นเบรกเป็นคลัตช์ช่วงล่างหรือเปลี่ยนถ่ายต่างๆ ก็มาที่ ช่างตือออโต้เซลเซอร์วิสนะครับนะทุกเรื่องทุกปัญหาของรถ นึกถึงช่างตือกันแล้วกันนะครับนี่ นะครับอ่านี่ครับอ่ะ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้คุณผู้ชมมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ก็แวะมาหาช่างตือได้เลยครับนะ ก็นำมาฝากกันนะครับนี่ฮะนายช่างหน้าตาดีของเราอ่ะนะฮะขอบคุณที่ติดตามครับคุณผู้ชมครับ ฝากด้วยครับ